สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ ทางช่อง YouTube ของพี่เขมกมลชัยเจริญศิลป์ค่ะ รายงานเหนือรายงานตัวค่ะ อยู่กับแอดมินน้องอุ้ม เหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ค่ะ หลังจากที่เฮาไปส่งของส่งพัสดุให้แม่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงที่สำนักงานเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นำหานำหาพ่อกับลูกก่อนค่ะ น้องอุ้มมาหอดไปของน้ำแป๊บเดียว เอาอิหยังกันเนาะค่ะ สองพ่อกับลูก
เฮ็ดเวียกจ้า
สองคนพ่อกับลูก เอา
หาแนวไปใช้หนี้เขาเจ้า
<laughs> แกะมาเลยค่ะพี่น้องคะ
ก่อน ก่อนที่ใส่หนีก็ใส่ลูกซะก่อน
เอาอันนี้ก็ถูกต้อง
อันจักสิดันมันหยังดอกโอ้ยโอ้ยใหญ่สิบเทื่อล่ะ
เอามามาเฮ็ดเวียกบ่ได้ให้มาเบิ่งหนัง
มันจะได้เพลิดเพลินในการทำ
<laughs> จะได้มีอรรถรสในการแกะมาไล่เถอะ
มันแม่มันจะได้บ่เหงาไง
แล้วบัดทีนี้ก็คือบ่เอาว่าแบไว้จั่งซี้
อิหยังนี่ไงอยู่ใต้หมอนเห็นไหมนี่ เขาก็มีวิธีของเขาอยู่ดอกเป็นว่าก็ได้
บ่ว่าดอกเดี๋ยวมันสิบ่เฮ็ด
<laughs> นายที่หนีว่าปากเด็กก็อายว่า <laughs> เปิดเข้ามาที่ของซอมค่ะพี่น้องคะเจอแล้วนะคะ ที่เราตามหาสองพ่อลูกนะคะคือเก่าเช่นเดิม
เขามาหอดกับดากันหลุดได้มั้ง
<laughs> เพิ่นพากันมาหลีแกะมาไล่ค่ะ ข้างนอกก็ล่มล่มมื้อนี้แต่ว่ากะกับบ่ลมแห้งปานใดอุณหภูมิก็อุ่นขึ้นแล้วนะคะที่ยโสธรนะคะ
อย่าว่านะลมแรง
แม่นบ่ค่ะ
ลมแรงนะ
วันนี้เหรอคะ
แม่น
ซึ่งแม่น้องอุ้มมัน
เมื่อวานยังไม่ลมเลยวันนี้
มื้อเช้าเดี๋ยวนี้เสียงลมมาตอนมา
อ๋อ ใช่ใช่เมื่อเช้าลมแรงอยู่
ว่ามันหลังคาสิเปิด
มันมีลมด้วย
ได้ยินเสียงสังกะสีอยู่ค่ะ
วันนี้ลม อากาศก็เย็นลง
เอานี่ไงทุกคนดูหลักฐาน ลมแรงจริงด้วย
อืม เห็นบ่ลมอื้อๆ
วันมือนี้ลมบ่แห้งลมแห้งกับหมู่บ้านเอาไปเอามาล่าสุด
อืม หมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านเบิดมื้อบ่ลมบ่ลมช่วงค่ำค่ำ
มาค่ะ แกมาไล่ซอยกันค่ะพี่น้อง โอ้ยเอาขาตั้งกล้องก่อน
ยังย้านหลังคาเพิ่นเปิดออกอยู่
บ่เกี่ยวกับเราเด้อหลังคาเปิด
เออแต่ว่าเราก็ได้ยินเสียงอยู่นะ ตอนที่นอนอ่ะ ใช่ไหมน้ำตาล เสียงคือจังหลังคามันตีแหมแม่นบ่แต่ว่าบ่รู้ว่ามันอยู่หม้องใด ห่วงไล่ตาแป๊บหนึ่งนะคะน้องอมขอค่ะใส่ขาตั้งกล้องก่อน จนกว่าเวลาจะครบ <laughs>
มื้อนั้นเงินปลิวไปหน้ารถ โอ้ย เด็กน้อยสะดุดเก็บเอา
ฟิวตอนไหน
ช่อใหญ่ช่อตั้ง
เอ้ามันฟิวปานนั้นเลยบ่
แม่นมันหลุดออกเดะนี่เห็นบ่ มันจะหลุดออกแบบนี้นะ
อ๋อเอาก็บ่เก็บมาคืนพอ
อ๋อ เขาเจ้าอั่นหน้าเวทีก็มีอยู่เด้ที่เพิ่นเก็บมาให้เรานั่นแหมเพิ่นว่าอั่นเงินปลิวนั่นแหม
อืม
แสดงว่าแม่นช่อของอ้ายเพราะว่าแนมช่อของเราแล้วบ่มี บ่หลุดออกไป
แม่นเพราะ เพราะว่ามันหลุดออกจากช่อ มันหลุดออกแบบนี้ หลุดออกแล้วมันก็ปลิว
ปีที่แล้วลมก็แห้งเด้บ้านโคก
ฮะ
ปีที่แล้วก็ลมแห้งตอนบุญบ้านโคก
นะคะ
ร่มเย็นเป็นสุข
ตั้งกล้องภาพตั้งกล้องก้อนภาพจะได้นิ่งๆนี่เลยชมยาวๆไปเลยค่ะ แกะเพิ่นเลยโอ้เพิ่นกับเบิ่งหนังระวังมีดบาดมือเด้อข้าจะเบิ่งหนัง บาดมาอีพ่อก็สิจ้มให้อีก
แล้วมันยังให้มีตู้ยา
อือฮึ
ก็ได้ใส่น้ำมูอยู่
โอ้ยอย่าอยากใส่ทออีหลี
เสียงเครื่องบินมาจากไหน
มันเสียงรถอันรถยังรถไถนารถดำนาเนี่ยเบิ่งอันผู้เพิ่นเฮ็ดนะคะก็สิได้แต่ละชิ้นแต่ละอันเนาะค่ะเนาะปานีตมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย แล้วแกะด้วย แกะกันยากค่ะ ก็สวย แต่เพิ่นเฮ็ดไว้ดีๆพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะนี่ไว้ดีๆแบบว่าแบ่งบ่ถือกาวเลยค่ะ
ใช่
บางร้านน่ะหนูเห็นเขาทำค่ะ แบ่งถือกาวอันนี้กาวติดอันต้องมาเซ็ตกาวออกจากแบ่ง อันนี้เพิ่นห่อประณีตมากเลยค่ะ
อืม
ใส่ซองทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ
ร้านมินี่
ค่ะ
ร้านมินี่
มีนี่
มี
มินี่
มีนี่
อืม
ช่อดอกไม้ธนบัตรจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อร้านมีนี่ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดมาลัยให้พี่เขมนะคะ ติดต่อได้ค่ะ หรือว่าอยากเฮ็ดมาลัยสวยๆให้น้องน้ำตาลนะคะ
ไม่รู้เลย
เว้าแล้วเว้าแล้วสิหาว่าคุย
คุยโลด
ร้านมินี่อะ
ค่ะ จังไรค่ะอ้าย
ทำ ทำช่อมาลัยให้เขมกมลชัยเป็นคนแรก
จริงเหรอ
หมอลำใช่แล้วหลังจากนั้นก็กระจายกันไปเรื่อย
อืม อืม
อืม
คนแรกที่ทำคือน้องสาวนอร์เวย์
อ่าความลับถูกเปิดเผยแล้วค่ะ
อืม
สำหรับร้านมีนี่นะคะ
อืม
หนูอ่านว่ามินิแหม
อืมน้องสาวน้องสาวนอร์เวย์สั่งทำ
ป้าปานีตคักเลยค่ะเนี่ยสัวสีใดแต่ละพวงนะคะนี่ค่ะใส่ใส่ซอง
เพิ่นบ่ฮู้จัก
ใส่ซองทุกอัน
ฮอดสาวน้อยแต่กี้
จ้า
เพิ่นบ่ฮู้จักฮอดหมอลำแต่กี้
อืม
เพิ่นเอาไปส่งน่ะเพิ่นก็บ่รู้ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดอยู่พอดีเลย
อันนี้ประมาณกี่ปีมาแล้วคะ
ช่วงโควิดเลยช่วงของโควิด
ขออนุญาตแกะมาไล่อยู่หลังกล่องเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำบ่ทันได้อาบบ่อยากอยู่หน้ากล้อง
ว้าย
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่แพ็คของมื้อคืน
เมื่อคืนเพิ่นว่าเพิ่นสิเมือบ้านตื่นเช้าขึ้นมาเอ้า รถคือยังจอดอยู่ซั่น
หลงมือไหมค่ะ หลงมือนึกว่าแม่นอั่นเป็นอั่นวันพฤหัสเป็นวันศุกร์
กระทง
เพราะว่าหมอนัดตอนเช้าวันศุกร์คิดว่าเมื่อวานน่ะเป็นวันพฤหัสถามอันน้องน้ำตาลน้ำตาลว่ามื้อนี้วันพุธวันที่น้ำตาลว่า <laughs> ก็เลยบ่กลับ
นี่ต้องไปซื้อต่อเลยเด้มือหนึ่งมาไล่
ป๊าด ซ้อน้ำตาล
เอาไปซื้อต่อมือหนึ่งอ่ะ
บ่หมายถึงว่าอันซื้อต่อมื้อหนึ่ง
สองหมื่น
ซื้อต่อมื้อหนึ่ง แต่ว่าเอาเบิดนี่
แม่น
โอ้ว่าแล้ว <laughs>
กำไรเน้น
พี่เขมไว้ตรงไหนค่ะ ขายบ่ค่ะ
ๆกำไรนั่นเนาะ
คันสิซื้อแพงปานนั้นก็เอาซื่อๆโลด
<laughs>
ซื้อแพงปานนั้น
ซื้อแพงโพด
สาวนอร์เวย์เป็นคนสั่งทำให้คนแรก
อืม
ต่อลงมาก็เป็น น้อง สาวแล้วก็มาทีมงาน แพรแว่แล้วก็ พี่ๆน้องๆสั่งต่อๆต่อๆกันมา หลังจากนั้นบอสโจก็ โทรมาขอเบอร์โทร ก็เลยเอาให้เพิ่น
พร้อมแน่นะเพื่อสั่งให้เจ้าของ
บอสโจทักมาขอเบอร์โทรร้านดอกไม้ หลังจากนั้นเราก็ โปรโมทมีเบอร์โทร หมอลำหลายๆวงก็เลยได้ใส่นำกัน
ว่าได้ค่าโปรโมทอยู่
เพราะว่าร้านมิมี่ก็ทำ สวยทำใหญ่
ทำสวยจริงๆค่ะสวยจริงๆค่ะ
อลังการงานสร้าง
แล้วก็เนียบด้วยนะคะ
เขาออกแบบเองบ่วะ
ไม่
ป้าเราซัวสิได้ซัวสิได้แต่ละแต่ละพวงแต่ละอันเนาะ ตั้งแต่เอาเอาเงินใส่ซองนี่ก็ใช้เวลาบักคักแล้วเดะ สุดยอดนะคะ ทีมพี่ มี
มิมี่
มีนี่
คุณแม่เด้เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นเด้เจ้าของเพิ่นน่ะ
โอ้
แม่มิมี่
ทีมงานแม่มี มีนี่ รับประกันพวงมาลัยสวยๆค่ะ ช่อดอกไม้สวยๆนะคะ ติดต่อได้ค่ะ ทาง บ้านฟ้า เพิ่นมีเพจแม่นบ่ค่ะอ้ายเป็นบ้านฟ้านะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
ก็มิมี่นี่แหละ
นี่ search หาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปซ่องได้ค่ะสวยจริงๆ
นี่เดียวนั่น
หนูไปดูมาแล้ว
อันเดียวไปเพิ่น
โอ้ นี่ไง เป็นสติกเกอร์ขออนุญาตแกะค่ะ นี่ search เลยค่ะพี่น้อง อ้าว ป้าสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ พี่มิมี่ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ search หาได้เลยค่ะ ไปส่งได้เลยนะคะ พวงมาลัยเงินบอลลูนกระเช้าเค้กเงินช่อดอกไม้เงินสดนะคะ
แต่เพิ่นเอา
เปิดยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ โอ้โห เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เพิ่นเอาช่อดอก เพิ่นเอาพวงมาลัยไปส่งทีแรกเพิ่นยังบ่รู้อยู่ว่าเขม กมลชัยคือไผ
ค่ะ
เลาะถามมาบ่
แม่นเพิ่นเอาไปส่งเพิ่นบ่รู้เลยว่าเป็นไผ ใครคือเขม กมลชัย แล้วก็เพิ่นบ่เคยไปส่งอั่นหมอลำแหม
บัดนี้ได้ส่งแต่หมอลำบัดทีนี้
แม่น ไปส่งฮอดนักร้องอยู่ในผับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นกระจายนะ อยู่ตำบล
นี่ละผลงานดี
ค่ะ
ได้ลูกค้า
เวลาเบิดเวลาค่ะพี่น้องค่ะ เวลาหมดหมดเวลาแล้ว โอ้ยลืมพันกัน ก่อนจะลงก่อนจะลาสำหรับคลิปนี้ฝากแน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากแก้วแน่เด้อค่ะนี่ ผู้ละล้อยืนยิ้มจกถุงอยู่นี่แหละค่ะ
อืม
<laughs> ใครอยากได้แก้วเก็บความเย็นเก็บความร้อนนะคะ
สั่งมาเลยสิแพ็ค
เก็บน้ำอุ่นได้โดนมากๆเลยค่ะ
เออ
นี่นะคะ คุณภาพดีมากค่ะ หนึ่งเก้าเก้า คะแนน ร่วมทรงให้แล้วเด้อจ้า ใครอยากได้นะคะ อุ้ยแก้วขนาดกำลังพอดีค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็สนใจก็ inbox มาได้นะคะ inbox หมายถึงหยังน้องน้ำตาล
ทักแชทมาหาเลยจ้า
อันนี้ทักหาใครได้บ้างคะ
ทักหาน้องน้ำตาลนะคะพ่อเข็มนะคะทีมงานเดี๋ยวเลยค่ะ
จ้า
ไออุ่ม
บ่มีเลยล่ะ
ฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
อิฐบล็อกอะ
อิดบอก
อินบอกมันอินบอก ทักหาอินบอกเห็นเลยนี่มันเถาค่ะเถาแล้วเถาเลยรีตัวนี้
ก็น้องอุ้มบอกว่าอิฐบล็อก
อ๋ออินบอก
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องคะ
งงง
พร้อมส่ง มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบทักเข้ามานะคะ
เว้าเรื่องแก้วน้ำจั่งใดจะไปเสนออิฐบล็อกให้เพิ่นบัด
<laughs>
โอ้ยมันเถา
นี่จังมือนี่ก็ไปส่งมานะคะ เพิ่งไปส่งของมานะคะ
โอ้วันนี้ส่งของเยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าเรา
สะสมไว้หลายวัน
<laughs> แล้วก็มีกระเป๋าผ้าสวยๆด้วยนะคะ ร้อยห้าสิบนะคะ กระเป๋าผ้างามๆค่ะ หนา คุณภาพดี รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ พกถุงผ้าลดโลกร้อนได้ เหมือนเมื่อคืนน้องอุ้มก็เอาไปเซเว่น ผ้าพี่เขมไปยังเซเว่นเด้ อุ้ยคนแนมมาสั่นกระเป๋างามเนาะ มีหอดลายเส้นผุนเด้ค่ะ
เขาน่าสิเอาลงขายเซเว่นนะ
โอ้ย
เอายังค่ะ
เอา
กระเป๋า <laughs> ล่าสุด เอาค่ะพี่น้องค่ะ ฝากตอนพี่น้องเพียงเท่านี้ค่ะ ความสนุกความบันเทิงยังมีให้
เสื้อเสื้อกำลังกำลังเสื้อนี่สิเฮ็ดตามออเดอร์เด้อเสื้อเด้อ
เดือนใด
จ้า limited ป่ะค่ะ ที่ที่เป็นสีกับรถใช่ไหมคะ
อ๋อคือออเดอร์บ่พ่อ
อ่า เพราะว่าอั่นตอนนี้แม่เพิ่นสั่งมาแล้ว เสื้อพวกสีฟ้าสีม่วงนั่นล่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ตอนนี้รอออเดอร์อยู่กำลัง ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วล่ะนะครับก็ทักมาเลยทักมาเลยทักมาได้ครับ
ทักหาพี่เขมได้เลยนะ
บ่ได้ซื้อถุงมือไว้
ต้องสีได้
คะ หรือว่าน้องน้ำตาลทักหา
ต้องสีได้สั่งเฮ็ดเทื่อเดียว
แอดมินน้องอุ้มได้ค่ะ หรือว่าทีมงานทุกคนของเจริญศิลป์ค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลยว่า เอออยากได้เสื้อได้ลาแม่อยากได้แก้ว อยากได้ปฏิทิน อยากได้กระเป๋าผ้าก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ ทักแชทเข้ามาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากตอนเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า